สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักแล้วก็ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมค่ะ วันนี้ทางช่อง YouTube ของคุณเอ็กซ์สระบุรี บารมีหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็ขออนุญาตมาเป็นสื่อกลางนะคะ เพื่อนำพาวัตถุมงคล หรือมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับชมถึงความสวยงามของเสน่ห์และก็มนต์ขลังของมีดแต่ละเล่มค่ะ มีดเล่มนี้นะคะที่เรามานำเสนอค่ะ จะเป็นมีดขนาด หก นิ้วครึ่งค่ะนะคะ เราวัดแล้วได้ หก นิ้วครึ่ง จะเป็นมีดด้ามงานะคะ มีดด้ามงาฝักไม้ค่ะนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมความสวยงามเสน่ห์และมนต์ขลังบารมีของหลวงพ่อเดิมค่ะ มีดเล่มนี้นะคะจะเป็นมีดลายเสมาใบโพธิ์ค่ะ ของช่างฉิมค่ะ อยากให้ทุกท่านได้เห็นความเก่า ความสวยงาม ความคลาสสิกของมีดแต่ละเล่มที่เราได้นำออกมาเสนอค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมด้วยตาของทุกท่านเอง ดูจากใบนะคะ ทุกท่านดูดูถึงความเก่าค่ะ ดูถึงความสวยงามค่ะ ถึงบารมีของท่านค่ะ จากใบมีดนะคะ ที่มีลายตอกที่ชัดเจนสวยงามมากๆ ทางช่อง YouTube ของคุณเอ็กซ์ค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้ชมบารมีของหลวงพ่อเดิมกับตาของทุกท่านเอง ได้เห็นความสวยในทุกๆมุมของมีดแต่ละเล่มที่เราได้นำออกมาเสนอให้ทุกท่านได้ดูด้วยตาของท่านเองค่ะ ความสวยงามของแต่ละมุมของมีดนะคะ ความเก่า ความขลังในบารมีของหลวงพ่อเดิมค่ะ ขอให้ทุกท่านได้เห็นมีดแต่ละเล่มที่เราได้นำพามาให้ดูนะคะ เสริมบุญ เสริมลาภ เสริมบารมีเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านค่ะ และเราจะนำมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ